วันที่สิบเอ็ดวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันเด็กครับ มาทราบประวัติวันเด็กที่นายกรัฐมนตรี แต่ละท่านจะต้องให้คำขวัญ จอมพลป.พิบูลสงครามครับจอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี เป็นผู้บุกเบิก ให้คำขวัญวันเด็กแก่เยาวชนของชาติ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านให้คำขวัญไว้ว่า จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม ว่างเว้นไปสองปี จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โค่นล้มจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นเจ้านายตนเอง สถาปนาตนเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ ยึดอำนาจการปกครองเป็นเผด็จการอย่างเด็ดขาด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับครองอำนาจตั้งแต่ สองห้าศูนย์สอง ถึง สองห้าศูนย์หก ให้คำขวัญ เป็นแบบ นักปฏิวัติเลยนะครับนัก ก่อการกบฏเลย ปี สองห้าศูนย์สอง ให้คำขวัญวันเด็กว่าขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้า จงเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้า ศูนย์สาม ก็ ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความสะอาด ศูนย์สี่ จงเป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัยจงเป็นเด็กที่ประหยัดจงเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรมากที่สุด ในสมัยที่ ในสมัยที่ข้าพเจ้าปฏิวัติครับแหม ฟังแล้วมันน่าเจ็บใจจริงพวกปฏิวัติรัฐประหาร จอมพลถนอมกิติขจรครับปี ศูนย์แปด สองห้าศูนย์แปด ถึง สองห้าหนึ่งหก บางส่วนครับ สองห้าหนึ่งหก ให้ คำขวัญว่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญครับ ปี สองพันสิบห้า ให้ว่าเยาวชนฝึกตนดีมีความสามารถ ต่อมาอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ให้คำขวัญไว้ว่าสามัคคีคือพลังปี สองห้าหนึ่งแปด เด็ก ดีคือทายาทของชาติไทย ต้องร่วมใจร่วมพลังสร้างความสามัคคี ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีปี สองห้าหนึ่งเก้า ให้คำขวัญว่าเด็ก เด็กดี ต้องการเป็นเห็นอนาคต เด็กที่ต้องการเห็นอนาคตของชาติรุ่งเรืองจะต้องทำตัวให้มี วินัย เสียตั้งแต่บัดนี้ <laughs> หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับ แล้วก็ต่อมานายธานินทร์ไกรวิเชียรปี สองห้าสองศูนย์ รักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็น เป็นคุณสมบัติของเยาวชนไทย เกรียงศักดิ์ชมนันท์ครับปี สองห้าสองหนึ่ง เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติมั่นคงครับล้อเลียนกับจอมพลถนอมเลยนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เด็กไทยคือหัวใจของชาติปี สองห้าสองสาม เกรียงศักดิ์ชมนันท์ครับอดทนขยันประหยัดเป็นคุณสมบัติของเด็กไทยเปรมติณสูลานนท์ครับปี สองห้าสองสี่ ถึง สองห้า สามหนึ่ง นิยมไทยมีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปีสองห้าสองสี่เด็กไทยมีวินัยใจสัตย์ซื่อรู้ประหยัด เคร่งครัดคุณธรรม พลเอกชาติชายชุนวันครับปีสามสองถึงสามสี่ ปีสามสองว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์ ใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ปีสองห้าสามสี่ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรมนำชาติพัฒนาชวนหลีกภัยครับปีสามหกยึดมั่นประชาธิปไตยร่วมใจพัฒนา รักษา สิ่งแวดล้อมครับปีสองห้าสี่หนึ่งขยันประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย บรรหารศิลปะอาชาสองพันสามสิบเก้ามุ่งหาความรู้เชิดชูความเป็นไทย หลีกไกลยาเสพติดครับ ชวลิตพลเอกชวลิตยงใจยุทธปีสองห้าสี่ศูนย์รู้คุณค่าวัฒนธรรมไทยตั้งใจใฝ่ศึกษา ไม่พึ่งพายาเสพติด พันตำรวจโทดรทักษิณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้สู่อนาคตที่สดใส ปีสี่เก้าอยากฉลาดต้องขยันอ่านขยันคิด พลเอกสุรยุทธ์จุลานจุลานนท์นะครับปีห้าสองฉลาดคิด จิต จิต จิตบริสุทธิ์จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคี คิดสร้างสรรค์ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรม ยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญา รักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี กตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัย สร้างไทยให้ มั่นคง ประยุทธ์จันทร์โอชาปีห้าแปดถึงหกสามครับรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต ท่านเศรษฐาทวีสินครับอยู่แป๊บเดียวนะครับปีหกเจ็ด มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย จนถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอายุน้อยที่สุด ท่านให้คำขวัญไว้ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองครับนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ สุขสันต์วันเด็กนะครับ